ขายมาตั้งแต่รุ่นพ่อครับร่วมยี่สิบปีแล้วครับผม เมื่อก่อนคุณพ่อก็จะเป็นรถเล่ รถเล่เป็นรถกระบะครับใส่เป็นรถกระบะแล้วก็จะเป็นกระทะของจะทอดในกระทะเลยแล้วก็จอดขายจนมีลูกค้ารู้จักแล้วแกก็เลยมาตั้งร้าน จะมีเป็นกล้วยทอดมีมันฟักทองเผือกเต้าหู้ปอเปี๊ยะครับ เมนูขายดีก็จะเป็นกล้วยทอดครับเพราะกล้วยที่นี่ทอดได้แบบดีมากไม่อมน้ำมันหวานหวานในตัวกล้วยครับแป้งเราเน้นแบบไม่ทอดหนาให้อมน้ำมันหรือว่าแข็งเกินไปวัตถุดิบใหม่ใหม่สดทุกวันครับ เวลาเราไปเลือกซื้อเราก็จะเลือกใช้เจ้าประจำเราเขาจะรู้เราว่าเราใช้กล้วยขนาดไหนกล้วยชนิดไหนแบบไหนเราจะมีร้านประจำเขาก็จะรู้ครับ กล้วยที่เราใช้ก็จะเป็นกล้วยที่มันออกนิ่มหน่อยก็จะเลือกเป็นไซส์พิเศษเลือกกล้วยสายพันธุ์ที่ออกหวาน เรียกเป็นน้ำว้าครับน้ำว้าไส้เหลืองจะใช้เป็นค่อนข้างสุกนิดนึงครับ เกิดจากความสุกของกล้วยจริงๆเราต้องดูดูดูเบอร์กล้วยให้เป็นก่อนครับแล้วก็เลิกมาใช้ครับถ้าเขียวเกินไปหรือว่ายังไม่สุกทอดออกมามันก็จะแข็งครับกล้วยก็จะไม่อร่อยมันจะไม่หวาน ถ้าสุกก็ค่อนข้างที่จะเป็นกล้วยออกนิ่มหน่อยแล้วก็จะหวานมากครับอันนั้นจะหวานมากที่ร้านก็นิยมเหมือนกันครับลูกค้าที่ร้านก็นิยมเป็นกล้วยนิ่มทานกล้วยนิ่มกันเยอะครับ ที่ทอดออกมาแล้วสีมันเหลืองสวยเนี่ยมันอยู่ที่แป้งแล้วก็น้ำมันครับถ้าเราเลือกแป้งได้ดีแล้วก็น้ำมันได้ดีแล้วแล้วก็เรื่องของการทอดของการใช้ไฟมันก็โอเคครับ ตัวแป้งเราจะไม่หวานจะออกเป็นรสเค็มมันส่วนผสมเขาก็จะมีเป็นแป้งข้าวเจ้ามะพร้าวกะทิแล้วก็เกลือครับมีแค่นั้นเองครับทำไมไม่ใส่แป้งเยอะๆถ้าเราใส่แป้งเยอะล่ะอารมณ์ที่ว่าเรากินกล้วยเนี่ยมันจะกลับกลายไปกินแป้งมากกว่าครับเพราะว่าผมอยากให้ texture ของกล้วยทอดเนี่ยมันออกมามากกว่ากินแป้งทอดเราก็เลยใช้กล้วยหนาขึ้นนิดนึงแล้วแป้งให้น้อยลงครับ แป้งก็จะเป็นลักษณะทอดให้แบบให้เกาะพอสมควรไม่ได้เกาะมากเกาะจนอมน้ำมันนั่นไม่ใช่ครับต้องเกาะแบบพอดีเราได้กินกล้วยมากกว่ากินแป้งมันจะได้เป็นอารมณ์นั้นมากกว่าครับ ก็จะเป็นเรื่องของน้ำมันแล้วก็เรื่องของอุณหภูมิของน้ำมันของไฟในกระทะเรื่องของการใช้ไฟ ก่อนที่จะลงเนี่ยน้ำมันก็ต้องร้อนพอประมาณครับพอลงได้ที่หน่อยเราก็ค่อยๆเติมไฟขึ้นไปเรื่อยๆจนให้มันร้อนได้ระดับหนึ่งไม่ใช่การทอดใส่ไฟทีเดียวต้องค่อยๆเพิ่มไฟขึ้นไปเรื่อยๆจนให้ได้ระดับแล้วเราก็ปล่อยไปจนกล้วยสุกครับทำให้กล้วยทอดออกมาแล้วกรอบนอกนุ่มในไม่แข็งไม่อมน้ำมันมีรสหวานในตัวกล้วยครับ น้ำมันเราก็ใช้น้ำมันเป็นน้ำมันมะพร้าวน้ำมันใหม่เราเปลี่ยนทุกวันจริงๆแล้วผมว่ามันขึ้นอยู่ที่วัตถุดิบครับวัตถุดิบมาอันดับหนึ่งครับวัตถุดิบที่เราใช้ใหม่สดทุกวัน ของเราก็จะทานได้เลยคุณพี่จะจะทิ้งไว้นานหน่อยก็ยังได้ครับเพราะว่าแป้งเราคุณภาพครับซื้อไปควรทานเลยไม่น่าจะเกินหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงก็จะโอเคกว่าครับเพราะว่ามันก็ยังร้อนอยู่อร่อยที่สุดให้ทานตอนไหนเนี่ยครับ ทานตอนขึ้นเลยครับเนี่ย พ่อคิดค้นเองครับสูตรนี้พ่อเป็นคนคิดค้นเองครับทำมาเรื่อยๆเราก็มาทำต่อครับเรียนรู้เราเอาพ่อเป็นอาจารย์ครับที่พ่อทำพ่อใส่อะไรไปมากเราจะจำตรงนั้นถ้าไม่เข้าใจเราก็ถามเขาครับ เราอยู่กับคุณพ่อมานานเราขายอยู่ตรงนี้กับเขามานานแล้วเราก็อาศัยว่าจำส่วนหนึ่งถามส่วนหนึ่งครับดูตามแบบคุณพ่อทำเราก็ทำตามคุณพ่ออายุมากแล้วเราก็เลยมาทำต่อลูกค้าย่านวังหินสามสิบหกนี่ก็จะรู้จักเราเพราะเราขายมานาน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าเก่าครับจะมีลูกค้าใหม่ที่รู้จักทางเพจเราบ้างลูกค้าแนะนำต่อปากต่อปากครับก็จะมาลูกค้าเก่าก็จะเป็นลูกค้าที่อยู่ บริเวณแถวๆนี้ครับ ที่ตั้งร้านกล้วยทอดร้านช้างตั้งอยู่ซอยวังหินสามสิบหกครับวันเวลาเปิดร้านร้านจะเปิดทุกวันครับเวลาเปิดร้านก็ สิบโมงถึงสี่โมงเย็นครับเบอร์ติดต่อร้าน ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หก สาม เจ็ด เก้า แปด เก้า ครับ